ได้ไปล้างมือก่อน
เดี๋ยวไหนป้าปาตัดขนเสร็จป้าปามาปล่อยไว้กับหนูแย้ม
นี่วันนี้มีซีซี่
ตัดขนตัดเล็บลูก
นี่ มาเล่นเป็นเพื่อนหนูยิ้มหนูแย้มด้วยนะคะ หนูยิ้มชื่ออะไรคะเนี่ย
เฮ้ย
ชื่ออะไร
ไหนดูดิซีซี
เจ็บมีก็ไม่กลัว
่ โอ้ตัวใหญ่มากเลย
ยิ้มอุ้มไหม อุ้มโอ้
<laughs>
หนูแย้มไปล้างมือแล้วนั่น
หนูแย้มกลัว
หนูแย้มไปล้างมือนะพี่ปาจะมาอุ้ม
ซีซี่
เคยโดนกัดไงหนูแย้มอ่ะ
มาสิหนูแย้มมันเช็ดมือข้างนอกนี่ก็ได้
แต่ซีซี่ชอบสองขานี่นะปุ๋ย
ซีซี
เวลาได้ยิน่เสียงนี่ชะเง้อชะเง้อ
ลูกๆเลยหนูยิ้มหนูแย้มซีซี
แย้มอุ้มไหม
่
อ่ะมา นี่ไงแม่อุ้มเนี่ยแย้มเข้ามาสิ
ไม่อุ้มน่ารักน่ารัก
นี่ไง
เป็นไรด้วยอยู่อันนี้มันเป็นอะไร
นี่ไงนี่ไงแม่จับนี่ไง
อันนี้มันเป็นอะไร
เป็นหนวด หนวดซีซี่เฉยๆเอามาเร็ว
อันนี้มันเป็นอะไร
ไหน
นี่
อ๋อซีซี่กินอาหาร
วันนี้รถติดมากเลย
นะอุ้มอุ้มไหม
ที่กินอาหาร
อุ้มไหม
ไม่
อ่ะนี่ไงอ่ะวางข้างล่างนี่ก็ได้อ่ะ
นั่งข้างล่างเดี๋ยว
ซีซี่มานี่ ยังไง
หนูยิ้ม
เดี๋ยวยิ้มมาแล้วดิ
เดี๋ยวมีปีให้
เดี๋ยวปิดเดี๋ยวซีซี่จะเข้า
เพื่อนพี่ว่าไม่ถึงวันพี่พาไปหาหมอหมอช่างอ่ะ 13
กี่กิโลคะ 13
อุ้ยเท่าหนูยิ้มหนูแย้มเลย
เท่าหนูยิ้มหนูแย้มเลยนะ
แต่เพื่อนบอกยกยังไงก็ไม่ถึงบอกหมอมั่ว
มันจะไปมันจะไป
ไม่ไปหรอก
แต่ในใบนั้นนะวันที่มันป่วยอ่ะ
อันนี้เหมือนท่าน
พี่พันแมวอะไรนะ
หนูยิ้มหนูแย้มต้องรูปสิลูกเดี๋ยวซีซี่
เปอร์เซียเปอร์เซียแท้เลยหรือเปล่าคะ
พันเปอร์เซีย
แท้ แต่มันเปอร์เซียหน้า
เปอร์
ไม่ใช่หน้าอันนี้หน้าตุ๊กตาไงไม่ยอดฮิต
อ๋อ
ถ้ายอดฮิตมันก็ไอ้พวกหน้า
นี่แมวพันธุ์เปอร์เซียแท้เลยนะคะ
หักอ่ะ เอาไปนะซีซี่อ่ะ
เนี่ยหันหน้าหาว่า
หนูแย้มมองเข้ามา
น่ารักจังเลย
เดี๋ยวนะ
หนูแย้มหนูแย้มถ้าไม่ใช่ซีซี่ให้ตั้งชื่อว่าอะไรดี
ชื่ออะไรลูก
ชื่ออะไรดี
หมา
หมา
มา
ตัวเล็กมันเป็นที่นะ
ค่ะค่ะค่ะ
มันเป็นตัวเล็ก ที่ตัวเล็กนะ
เดี๋ยวดิดูซีซี่นอนอุ้ยซีซี่นอนด้วย
กอมซีซี่เร็ว
แล้วก็
ซีซี่เกือบเล่น
โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยซีซี่อย่าทำอย่างนั้นนะทำอย่างนั้นเจ็บ เจ็บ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 ไม่เอาค่ะ ไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยวแม่ของแม่ ซีซี่เล่นกับแม่เฉยๆไม่ได้กัด
ใช่ ค่ะ ซีซี่มันขวนแม่เฉยๆค่ะลูก
กี่ขวบแล้วครับเนี่ย
กลัว
สิงหา1 ขวบสิงหาที่ผ่าน
นิมก็ไม่เป็นไร
อ๋อยังไม่ถึงขวบเลยนะครับเนี่ย
1 ขวบกว่าไง
ซีซี่กลัวอะไร
ขวบกว่าสิงหาที่ผ่านมาไงคะบอม
นิมก็จับนิมก็จับเบาๆ
ที่ผ่านมา
นี่ไงแมวข้างบ้านนะคะ อุ้ยซีซี่ไม่เอาอ่ะเจ็บ
เล็บมันยาว
ใช่พี่ปลาเล็บยาว
ถ้าเมื่อไหร่ไปโดนตัดมันจะหงอยเป็นพิเศษเลย เห็นไหมมัน
เหมือนแบบว่าขา
ขาดความมั่นใจ
เออเนาะใช่นะพี่ปาจริง
ดความมั่นใจ
อย่ามา
อ่ะ
เรากลัว
ก็ตอนนั้นหนูยิ้มหนูแย้มเล่นอยู่ข้างนอก
หูหนูแย้มอยู่ข้างบนแล้วเหรอ
มันไม่สนใจเลย
หนูยิ้มหนูแย้มกลัวเพราะซีซี่เขาเล็บยาวไงคะเขาจะข่วนข่วนแล้วเจ็บ
ตีเขาไม่กลัว
กลัว อันนี้ไม่กลัวมาสิลูก
ระวังระวังหนูแย้มระวังตก
ซีซี่มาหันหน้ามาหน่อยเร็วเร็วเร็ว เมียวเมียว
เห็นไหมมันชอบหนูยิ้มหนูแย้มจะตาย
เราเรียกเมียวเมียวนี่จะมาไหมเนี่ยเมียวเมียว เมียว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 เอาเหรอ
กระโดดไม่ขึ้นนะ หนักตูดอ้วนเกินกระโดดไม่ขึ้น
<laughs> ตัวใหญ่มากเลย13 กิโล น้ำหนักเท่าหนูยิ้มหนูแย้มเลยนะเนี่ย เมียวเมียว เมียวเมียว
เดี๋ยวเมษาป้าปาไปก้อนผมแล้วป้าปาเอามาให้ขาย เอามาหาหนูยิ้มหนูแย้ม
ขนนุ่มมากเลยนะเนี่ยดูดิ
แม่บีบให้หน่อย
ยิ่งถ้าตัดขนนี่ยิ่งเศร้าเลยสิ
หนาว ใช่ แมวจะแบบ
เนาะพี่ปาเอาพี่ปาไปตัดขนมันแล้วหน้าหนาวอ่ะ
ไม่คือนี่ไงเพราะหน้าหนาวพี่ไม่ตัดไงแต่พอหน้าร้อน
อ๋ออ๋อ
เมียวเมียว
พี่จะไปตัดให้เหลือแค่หัวอย่างเดียว
เมียวเมียว
อ๋อแต่
โกนทั้งตัวเลยอ่ะ
เนาะอ่ะพี่
โกนให้มันออกใหม่เพราะขนมันไม่สวยเลย
มันจะเป็นผื่นไหมพี่ปาสมมุติว่าเราไม่โกนแล้วมันเป็นเหงื่อ
แม่ปุ๋ย แม่ปุ๋ยเอากำไรนั้นมา แม่ปุ๋ยเอาสร้อยตรงนั้นมาให้แมวเมียวเลย
แมวนี่มันขี้ร้อนอยู่แล้วปุ๋ย
ดูดินอนนี่เย็นนะ
แมวนี้มันจะขี้ร้อน
แม่เขาจะทำเอง
อ่ะหนูยิ้มอยากทำโอเคอ่ะ
ไม่เพราะเมื่อก่อนเขาให้กินนีโอแล้วขนมันไม่สวยอ่ะ
หนูยิ้มอยากทำ หนูยิ้มจับขึ้นมาสิลูก แล้วขึ้นมาแล้ว
พี่เลยว่าจะไปกล้อนมันให้หมดเลย
แย้มเช็ดเช็ดกระดาษทิชชู่สิคะ
ครับหนูยิ้มเร็ว
เดี๋ยว
กินก็กินเอา
พอกินก็กินอยากเล่นก็อยากเล่นอ้าม
ว่าไงเอาเลย
แต่ถ้าไปแบบไม่ซีเรีย
เล่น
แม่
สนะ
ใกล้
ลูก
ปุ๋ย
ให้หน่อยแม่
ได้
ๆฮะ
นี่อย่าเพิ่งนะ
ไม่ เหมือนจะพาเด็กสองคนไปแบบ ไปเรื่อยๆไม่รีบไงไม่กะเวลาต้องถึงกี่โมง
อย่า
เอาเร็วซีซี่จะแย่งแล้ว ไปเร็วไปเร็ว
กลัวหนูแย้มกลัวหนูแย้มเคยโดนข่วนไง อยู่ตรงนั้นนะ
หนูยังนั่งโดนข่วนนั่งโดนกัดเลยแหละ
แม่ซีซี่ใจดีซีซี่ใจดี
เล็บยาวเมื่อกี้ก็โดนมานะ
เอาเร็วเอาเร็วซีซี่ไล่เลยซีซี่
อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะ